ใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวเนี่ยนะคุณต้องมีพกไว้ติดบ้านเป็นดาสามันประจําบ้านไว้เลยส่วนตัวจ๋าแล้วนะคะจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากช่วงนี้ PM 2.5มานะคะโอ้โหบอกเลยว่าคันหน้ายิบยิบมากๆล้างหน้ามาปุ๊บเนี่ยผดก็จะขึ้นบางทีสิวก็จะมานะคะไบโอไมล์ตัวนี้นะคะถูกคิดค้นขึ้นมานะคะช่วยเหลือคนผิวแพ้ง่ายอย่างเราโดยเฉพาะเลยใครเป็นสิวผิวติดสารผิวแพ้ง่ายเป็นผดผ,ผ,ผื่นแสบคันมีอาการต่างๆไบโอไมล์ ตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะคุณช่วยรักษาสิวอาการแพ้ต่างๆรวมไปถึงผดผื่นแดงที่หน้าของเราด้วยนะคะ อะไรที่แพ้ง่ายพวกนี้นะมันจะช่วยทําให้ผื่นแดงหายยังไม่พอยังเป็นตัวเกาะป้องกันผิวของเราจากการแพ้แล้วก็ช่วยทําให้ผิวของเรามันแข็งแรงขึ้นอีกด้วยแล้วบอกเลยนะว่าตัวนี้นะไม่มีน้ําหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสียพาราเบนเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะตอนที่จากท้องนี้นะคะจากเป็นสิวใช่ไหมหน้าขึ้นแบบเป็นสิวแล้วจาาไม่สามารถใช้แต้มสิวที่มี BHA เลยได้อ่างเงี้ยตอวออมายตัวนี้สามารถใช้ได้ค่ะคุณจากก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแหละสิวที่หน้าจาก็หายนะคะนี่ เป็น moisturizer ชั้นดีแล้วก็ช่วยลดอาการผื่นแพ้แสบคันแล้วก็สิวต่างๆด้วยนะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียพาราเบนด้วยค่ะ690บาทเท่าน,นั้นใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทีทั่วประเทศเลยนะคะ